สองห้าห้าเรื่องของการพบกลุ่มแล้วก็เกณฑ์การวัดผลปลายภาคเรียนจะต้องผ่าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มใช้ตั้งแต่ภาคเรียน สองห้าห้า สองห้าหก เรื่องของกพชจาก หนึ่งร้อย เป็น สองร้อย สองห้าเก้า อะไรเปลี่ยนแปลง ปีห้าเก้า อะไรเปลี่ยนแปลง ห้าเก้า โครงสร้างหลักสูตรเปลี่ยนแปลงจากโครงสร้างหลักสูตรที่มีหลักสูตรที่เป็นรายวิชาบังคับกับรายวิชาเลือก ก็เปลี่ยนเป็นเลือกเสรีกับเลือก บังคับ เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่สถานศึกษาทุกแห่งจะต้องดำเนินการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาของตัวเองนะครับ วันนี้ก็ เอาของกศน.ป่าแดดมาให้ดูแต่ดูทาง คิว อาร์ Code ไปก่อน ของกศน.ป่าแดดมาก็ไม่มีเหมือนกัน ฉะนั้นเราก็เริ่มต้นจากเริ่มทำสามเล่มหลัก ที่ให้มันเป็นดั้งเดิมก่อน พอดั้งเดิม หลังจากนั้นพอเราก็มาเปลี่ยนใหม่เป็นหลักสูตร ก็มาเปลี่ยนตอนปีห้าหกสอง เปลี่ยนปีหกสอง เพราะว่า ตรงเนี้ยเราจะทำได้สองกรณีก็คือ ทำโครงการพัฒนาบุคลากรด้าน จัดทำและพัฒนา หลักสูตรสถานศึกษา นะครับ มัน ถ้าจะใช้ของป่าแดดได้ไหม ก็ได้ เดี๋ยวก็มาดึงไฟล์ไป แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือเรื่องของบริบท บริบทในตรงนี้เนี่ยเขาจะต้องเอาเรื่องของแนวทางในการพัฒนาของข้อมูลของจังหวัดมาก่อน พอจังหวัดเสร็จปุ๊บก็จะต้องมาเป็นของอำเภอ อำเภอเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างหลักสูตร เป็นคำอธิบายรายวิชาทั้งหมด ทั้งรายวิชาบังคับ รายวิชาเลือก ทำไมเราถึงต้องเอารายวิชาเหล่านี้ เราเอามาจากไหน เราก็เอามาจากโครงสร้างหลักสูตรของแต่ละระดับ แล้วก็คำอธิบายรายวิชาทุกรายวิชาในแต่ละระดับมาลงบรรจุไว้ในหลักสูตรสถานศึกษา แล้วสิ่งที่แตกต่างกันของแต่ละสถานศึกษาก็คือ เราจะต้องบรรจุรายวิชาเลือกของสถานศึกษาเข้าไปด้วย นะครับ พอเราบรรจุรายวิชาเลือกปกติแล้วรายวิชาเลือกที่สถานศึกษาพัฒนาขึ้น ส่วนใหญ่จะเป็นหัวศูนย์ใช่ไหมครับ ศูนย์หมายถึงว่าใช้ทุกระดับ ฉะนั้น รายหลักสูตรรายวิชาเลือกที่เราพัฒนาขึ้นจะต้องปรากฏอยู่ในทุกเล่มของหลักสูตรสถานศึกษา แล้วคราวนี้หลักสูตรสถานศึกษามันก็จะต้องมีตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่ต้นตามโครงสร้างหลักสูตรจนถึงสุดท้ายก็คือเรื่องของเกณฑ์การจบพร้อมถึงเรื่องของ หลักฐานเอกสารหลักฐานทั้งหมดที่จะออกให้ว่าผู้เรียนจบแล้วจะต้องผ่านอะไรบ้าง คราวนี้สิ่งที่จะต้องแตกต่างกันของแต่ละสถานศึกษาอีกก็คือ หกสิบ สี่สิบ เราจะต้องระบุอยู่ในหลักสูตรสถานศึกษาให้รู้ว่า หกสิบ ของแม่จันวัดจากอะไร วัดจากโครงงาน วัดจากแบบฝึกหัด วัดจากกรต วัดจากอันเนี้ยขึ้นอยู่กับแม่จัน แต่สิ่งที่เราจะวัดตรงนี้เราจะต้องระบุอยู่ในสูตรสถานศึกษา หกสิบ ตรงเนี้ยแม่จันวัดจากอะไรบ้างครับ แม่จันวัดจากอะไรบ้าง
มีสี่ข้อค่ะ
ก่อนหน้านี้มีสี่ข้อเหมือนเดิมไหม
ไม่
ไม่ อันเนี้ยก็คือ ฉะนั้นจะต้องย้อนกลับไปดูหลักสูตรสถานศึกษาดั้งเดิมที่เราเคยมีก่อนที่สมศจะมา ว่า หกสิบ เราได้ระบุในนั้นอะไรบ้าง คราวนี้พอปรับปรุงเราจะต้องแจ้ง เราพอเวลาที่เราขอความเห็นชอบว่า จากคณะกรรมการสถานศึกษาเราต้องแจ้งเขาว่าจากหลักหลักสูตรเก่าเราเจออย่างนี้แล้วหลักที่เราปรับหลักสูตรมามาใหม่เนี่ยอะไรบ้างที่เราปรับเราจะต้องแจ้งเพื่อขอความเห็นชอบ คราวนี้เรื่องของการวัดผลที่หกสิบก่อนหน้านี้แม่จันอาจจะมีหก หกช่องช่องละสิบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับพอเราจะมาบอกว่าไม่เอาแล้วถ้าสิบเนี่ยนักศึกษาหนึ่งคนต้องทำหก หกชิ้นหกช่องใช่ไหมครับต้องเก็บคะแนนหกเราก็ลดเหลือให้แค่สี่ช่องอาจจะเป็นเอ่อยี่สิบบ้างสิบห้าบ้างสิบบ้างอะไรเงี้ยอาจจะเป็นสิบห้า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 ตรงเนี้ยเราจะต้องไประบุในหลักสูตรสถานศึกษาแล้วจะต้องมาทำทำการปรับปรุงหลักสูตรคราวนี้อย่างของป่าแดดเนี่ยพอมาใหม่ๆเสร็จปุ๊บก็ไม่มีหลักสูตรสถานศึกษาเราก็มาทำพอทำตรงเนี้ยเราก็มาตกใจว่ามันมีเกณฑ์การวัดผลหกสิบสี่สิบกลายเป็นว่ามีช่องอื่นๆก็เลยถามว่าอื่นๆให้คะแนนยังไงก็ตอบไม่ได้แต่อื่นๆให้คะแนนสิบก็วัดหลักฐานร่องรอยของอื่นๆคืออะไรล่ะนะก็พอมาเจอพอมีโอกาสได้ไปบรรยายหลายๆสถานศึกษาก็เจอในลักษณะเดียวกันมีคะแนนหกสิบแบบฝึกหัดกรตโครงงานเอ่อแบบทดสอบอื่นๆอะไรเงี้ยอื่นๆก็มีช่องอื่นๆมีสิบคะแนนแล้วอื่นๆวัดจากอะไรตรงเนี้ยเราก็บอกไม่ได้อีกแต่ก็มีคะแนนให้เขาแม่จันเคยมีไหมครับอื่นๆจริงเหรอ
ไม่มีค่ะ จริงค่ะ
เก่งจังเลย <laughs> เนี่ยก็ก็มาเจอเคสที่ป่าแดดแล้วก็ไปเจอหลายๆเคสก็เลยถามฉะนั้นเหมือนกับพวกเราจะต้องคิดเสมอว่าถ้าช่องอื่นๆในที่นี้เราอะดูจากกรอบการประเมินตามคู่มือของของที่สำนักงานกศนกำหนดอื่นๆในที่นี้หมายถึงว่าเราก็จะต้องระบุว่านอกเหนือจากที่เขายกตัวอย่างมาให้เราเนี่ยเรื่องของกรตเรื่องของแบบฝึกหัดเนี่ยอื่นๆคุณก็ทำเพิ่มไปสิทำได้นอกเหนือจากที่กำหนดแต่ต้องระบุว่าอื่นๆของคุณคืออะไรก็เหมือนกับก็เหมือนกับที่เราทำแบบ แบบสอบถามใช่ไหมครับ เราก็จะมีช่องอื่นๆ แต่ช่องอื่นๆเราก็จะต้องวงเล็บพันท้ายบอกว่าระบุ ใช่ไหมครับ เนี่ยเนี่ยเหมือนกัน คราวนี้อยากจะคุยว่า เราจะต้องรู้ก่อนว่าหลักสูตร
อืม